วัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ มาวันนี้ครูจะมาแจกไฟล์คำศัพท์ภาษาอังกฤษพื้นฐานครับ ตั้งแต่ ป หก ม สาม ม หก ซึ่งพูดง่ายๆคือครอบคลุมการสอบของนักเรียนทั้งหมดแล้ว และแน่นอนครับ ครอบคลุมการสอบข้าราชการแน่นอน อันเนื่องมาจากว่าศัพท์พวกนี้เป็นศัพท์ระดับพื้นฐานที่เด็ก เด็ก ป หก ม สาม ม หก เขาเจอกัน พูดง่ายๆนักเรียนอาจจะเคยได้ยินคำว่า โอ เน็ต ใช่ไหมครับ โอ เน็ต คือการสอบในระดับพื้นฐาน แต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น คือมันต้องรู้ ดังนั้นเนื้อหาในระดับ ป หก ม สาม ม หก จะครอบคลุมการสอบของนักเรียนทั้งหมดครับ ซึ่งแน่นอนนักเรียนสอบราชการ สอบกพ สอบท้องถิ่น สอบครูผู้ช่วย สอบหน่วยงานราชการต่างๆ การใช้ศัพท์โดยทั่วๆไปเป็นศัพท์พื้นฐาน ซึ่งนักเรียนสังเกตจากประกาศได้ ประกาศจะเขียนชัดเจน ไม่ว่าจะท้องถิ่นกพ เขียนชัดเจนดูบรรทัดสุดท้าย เขาจะเขียนว่าออกสอบในระดับพื้นฐาน นั่นคือศัพท์ทั่วๆไป ครูพูดตรงๆ โดยทั่วไปก็จะประมาณ ป หก ม สาม นี่แหละ ใช่ไหมครับ แต่ว่านักเรียนก็รู้ ม หก ไว้ละกันเนาะ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม เอาไว้ใช้ เอาไว้เพื่ออนาคต เอาไว้เพื่อทำการทำงาน ถูกไหมครับ ครูมีทั้งหมด แปดพันหกร้อยหก คำ ซึ่งมากแล้วนะ นักเรียนไม่ต้องไปหาที่อื่นแล้ว ได้จากครูมันก็ครบแล้ว และจำคราวที่แล้วได้ไหม ครูแจกไป หนึ่งพันสามร้อย กว่าคำ รวมกันนะ เก้าพัน เก้าพัน กว่าแล้วอะ ก็จะหมื่นคำแล้ว นักเรียนเอาจากครูเพียงพอแล้ว หลายๆคนอาจจะเคยได้รับคำแนะนำจากครูให้ท่องออกฟอร์ดอะไรประมาณนั้นเนาะ ถ้ารวมกันนักเรียนก็หมื่นกว่าแล้ว <laughs> ถูกไหมครับ พูดง่ายๆคือนักเรียนได้ศัพท์จากครูพอแล้ว ไม่ต้องไปหาที่อื่นนะครับ อ่านตามนี้ เรียนตามนี้ ฝึกฝนตามนี้ แล้วก็พยายามเรียนรู้ศัพท์อ่านทุกวัน นักเรียนจะจำได้ และเมื่อนักเรียนจำศัพท์ได้หลักๆ แปดพัน เก้าพัน คำเนี่ย โอ้ย สอบได้สบาย และหนักกว่านั้นทุกคนน่าจะเคยติดตามครูใช่ไหมครับ ถ้านักเรียนรู้ศัพท์แปลว่านักเรียนจะสามารถแปลได้ ถ้านักเรียนแปลได้ นักเรียนจะทำข้อสอบกพได้ หลายๆคนตกแค่ข้อเดียวเนาะ เห็นเนาะ ส่วนใหญ่ตกแค่ข้อเดียว แล้วก็เกือบๆ โอ้โห เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตกเพราะอังกฤษ นักเรียนน่าจะรู้แล้วล่ะ ดังนั้นการแปลสำคัญ อังกฤษไม่ต้องแปลนั้นโกหก ถูกไหมครับ นอกจากนี้นักเรียนน่าจะทราบนะครับ คะแนนหลักของการสอบภาษาอังกฤษ ไม่ว่าจะหน่วยงานท้องถิ่นหรือกพ หรือครูผู้ช่วยอะไรก็แล้วแต่ หลักๆคือ skill conversation reading vocab เนาะ grammar มีอยู่นิดเดียว ดังนั้นถ้านักเรียนเน้น vocab reading conversation นักเรียนจะสอบผ่าน ซึ่งครูเห็นความสำคัญตรงนี้ เดี๋ยวเดือนหน้าเราเจอกันครับเรียนเดือนหน้าครูจะเริ่มติว conversation reading vocab ให้นักเรียน เพียงแค่สามส่วนนี้ครูจะส่งนักเรียนไปสอบท้องถิ่นให้สอบผ่าน และก็ส่งทุกคนไปสอบผ่านกพหกเจ็ดด้วยกันครับ ไว้ติดตามครูเนาะ กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ คอมเมนต์ให้ครูบ้างครับ นักเรียนไว้เจอครูเรื่อยๆ ติดตามกันเนาะ กด subscribe ไว้ กดกระดิ่งไว้ นักเรียนจะได้รับการแจ้งเตือนตลอดเวลา เวลาครูลงคลิปใหม่ๆและเป็นประโยชน์ โอเคนะครับ มาในวันนี้อย่างที่ครูกล่าวครับ แปดพันหกร้อยหก คำ ฟังคำแนะนำในคลิปนี้ให้จบครับ แล้วโหลดไฟล์ที่ใต้คอมเมนต์ ใครติวกับครูย่อมรู้เนาะ ไฟล์ต่างๆ ครูจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ มันจะเป็นลิงก์ นักเรียนกดลิงก์ก็จะพาไปยังไฟล์โหลด โอเคไหมครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่า ไฟล์ชุดนี้ครูบอกทุกครั้งครับ ครูมีแหล่งอ้างอิงไม่ได้ทำมั่วๆ ไฟล์ชุดนี้ครูไม่ได้ทำเองครับ เป็นไฟล์ลิขสิทธิ์ของสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ องค์การมหาชน หรือนักเรียนรู้จักในนามสทศ ไม่มี มีใครไม่รู้จักสทศบ้างครับ เดี๋ยวครูแนะนำสั้นๆ นักเรียนเคยเห็นสัญลักษณ์นี้ไหมครับ เนี่ยครับ นักเรียนจะเห็นสัญลักษณ์นี้ในข้อสอบ โอเน็ต ถูกไหมครับ มาตรฐานการสอบของโรงเรียนในการสอบเข้าต่างๆ ถูกไหมครับ สอบเข้ามหาลัย สอบเข้ามหนึ่ง หรือว่ามีผลต่อการยื่นคะแนนมสาม อะไรก็แล้วแต่ ดังนั้น โอเน็ต หลักๆ นักเรียนก็จะเจอปหก ใช่ไหม มสาม แล้วก็มหก ซึ่งเป็นพื้นฐานทั้งหมด ดังนั้นถ้านักเรียนเรียนรู้พวกนี้ นักเรียนจะสอบได้แน่นอนครับ ราชการก็เช่นเดียวกันครับ หลักสูตรหลักวิชาการเดียวกันไม่ต่างกันครับ ดังนั้น อาจารย์หลายๆท่านเขาก็รู้เรื่องข้อสอบพวกนี้อยู่แล้ว ดังนั้นการออกข้อสอบมันจะคล้ายๆคลึงกันอยู่แล้ว นักเรียนเรียนรู้ก็จะทำได้ถูกไหมครับ ชื่อเต็มๆคือสถาบันทดสอบการศึกษาแห่งชาติครับ องค์การมหาชนหรือสทศครับ ตามภาพเลยสทศเนาะ แล้วก็หลักๆก็คือการจัดสอบนั่นเอง พูดง่ายๆคือออกข้อสอบ หลายๆคนน่าจะเจอหลักๆก็คือ โอเน็ต ใช่ไหมครับ แล้วก็จริงๆก็มีหลาย มีหลายอย่างมากกว่านี้ แต่ครูพูดสั้นๆ เท่าที่หลายๆคนมักเห็น เห็นลูกเห็นหลาน หรือตัวเองก็เคยสอบ โอเน็ต อะไรประมาณนี้เนี่ย เด็กรุ่นหลังเคยสอบทั้งนั้นเลยครับ โอเน็ต เห็นภาพใช่ไหมครับ ข้อสอบมาตรฐานมาก ดังนั้นศัพท์ ศัพท์ สมัยเราสมัยนักเรียนไม่มีเนาะ แต่สมัยนี้สทศครับ หน่วยงานราชการนะครับเนี่ย แต่จริงต้องบอกว่าหน่วยงานภายใต้การกำกับของรัฐบาลละกันเนาะ เป็นองค์การมหาชนครับเนี่ยเป็นองค์การมหาชน สทศเนี่ยครับเนี่ยเป็นหน่วยงานที่จัดจัดทำข้อสอบ ดังนั้นเขาก็จัดทำศัพท์เพื่อจะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนในการสอบนักเรียนในระดับมหนึ่งมสอง มหนึ่งมสองมสามมสี่มห้ามหกอ่ะพูดง่ายๆแต่เวลาการสอบก็จะสอบวัดในระดับปหกมสามมหก สามช่วงชั้น ทุกคนน่าจะรู้จักเนาะ โอเน็ต ปหก โอเน็ต มสาม โอเน็ต มหก โอเคไหมครับ ซึ่งศัพท์พวกนี้คือพื้นฐาน แล้วข้อสอบก็จะเป็นมาตรฐาน ดังนั้นเรียนรู้ศัพท์พวกนี้ไว้ มีตั้ง แปดพันหกร้อยหก คำ นักเรียนจะ เอาไว้สอบราชการได้เลย ต่อมาครับ ไฟล์จำได้ไหมครับเนี่ยก่อนหน้านี้ครูแจกไฟล์ไปกี่ กี่ กี่คำครับ หนึ่งพันสามสิบสาม คำ ใช่ไหมครับ เมื่อรวมกับที่ครูแจกวันนี้ก็จะเป็น เก้าพันหกร้อยสามสิบเก้า คำ พอยัง พอแล้ว ครูบอกเลยนะครับ นักเรียนไม่ต้องไปติดตามอะไรมากมาย มันจะเสียเวลาเราและพานักเรียนสับสน ครูแจกทั้งหมดกี่คำครับ เก้าพันหกร้อยสามสิบเก้า คำ ใครยังไม่ได้ หนึ่งพันสามสิบสาม คำย้อนไปดูนะ เดี๋ยวครูแปะลิงก์ไว้ให้ มองไปที่ใต้ comment ก็ได้ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ ถูกไหมครับ หนึ่งพันสามสิบสาม คำของเขาก่อน รวมกับ แปดพันหกร้อยหก คำของคราวนี้เป็น เก้าพันหกร้อยสามสิบเก้า คำ พอแล้วนะครับ มาดูจุดเด่นของ ศัพท์ชุดนี้กันครับ จุดเด่นคือมีมาตรฐานจัดทำโดยสทศ พูดง่ายๆคือ ผู้ออกข้อสอบเป็นคนจัดทำเอง ผู้ออกข้อสอบมาตรฐานนะครับ เป็นคนจัดทำเอง ดังนั้นแน่นอนครับ คำศัพท์มีมาตรฐานและครอบคลุมการสอบถูกไหมครับ คำศัพท์ครอบคลุมพื้นฐานทั้งหมดเพราะอะไรครับ เพราะเป็นระดับป .หก ม สาม ม หก พูดง่ายๆคือการจัดสอบ โอ เน็ต นั่นเอง ดังนั้น โอ เน็ต เป็นการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ทุกคนจะต้องได้ ดังนั้นคำว่าพื้นฐานนักเรียนใช้ โอ เน็ต เป็นตัวเปรียบเทียบได้ หน่วยงานราชการก็ออกเหมือนเหมือนกัน โอเคไหมครับ เรียง A ถึง Z ทำให้เรียนมองง่ายครับ ไล่ไปเลย A ถึง Z คล้ายๆกับคราวที่แล้วเหมือนกัน วิเคราะห์แนวโน้มของศัพท์ที่ใช้บ่อย เขาจะบอกเลยว่าเออหมวด A เนี่ยออกกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมหมวด B ออกกี่เปอร์เซ็นต์นักเรียนก็จะพอเดาได้ว่าอ๋อข้อสอบส่วนใหญ่มันออกหมวด A หรือหมวด B นักเรียนก็พอ เห็นแนวโน้มแล้วก็พยายามจะท่องหมวดนั้นเยอะๆอะไรเงี้ยเห็นภาพใช่ไหมครับ นอกจากนี้ครับมันเป็นศัพท์ในชีวิตประจำวันครับ ดังนั้นใช้สอบราชการได้เลยครับเคลียร์ไหมครับครูวิเคราะห์ให้ทุกอย่างแล้วเนาะ อ่ะคำศัพท์มันจะมีป หก ม สาม ม หก มีทั้งหมดสองร้อยแปดสิบเอ็ดหน้านะครับเนี่ย แปดพัน กว่าคำครับโอเคไหมครับ นักเรียนอยากจะดูของอะไรครับอยากเราดูป หก ก็หน้าหนึ่งถึงหน้าเจ็ดสิบเอ็ดอยากดูของม สาม ก็หน้า เจ็ดสิบสองถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าอยากดูม หก ก็หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกถึงสองร้อยแปดสิบเอ็ดสุดแล้วแต่นักเรียนครับแต่ครูแนะนำนักเรียนสามารถดูทั้งหมดเลยครับ แล้วนักเรียนอ่านซ้ำไปซ้ำมาไม่ต้องท่องก็ได้ครับเรียนอ่านไปอ่านมานักเรียนจะจำได้ไปเองแล้วเดี๋ยวมาตะลุยโจทย์ conversation reading vocab กับครูครูคนนี้แหละกดไลค์กด subscribe ไว้ครับกดติดตามกดกระดิ่งไว้แล้วนักเรียนจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาครูลงคลิปใหม่เดี๋ยวเดือนหน้าเราลุยอังกฤษกันหนักๆครับส่งทุกคนไปสอบท้องถิ่นให้สอบผ่าน ส่วนคอร์สท้องถิ่นครูจะจบภายในเดือนนี้เนาะเดี๋ยวนักเรียนจะได้รับคอร์สท้องถิ่นด้วยทุกวิชาโอเคไหมครับส่วนอังกฤษเดี๋ยวติวหนักๆรวมไปถึง รวมไปถึงอะไรครับรวมไปถึงที่นักเรียนจะเจอ ในการสอบกพห้าหกเจ็ดรวมถึงกพิเศษหกเจ็ดด้วยนักเรียนก็ติดตามครูไว้ครับมีครบทุกอย่างให้นักเรียนแน่นอนโอเคนะครับต่อมาย้ำอีกทีครับหลายๆคนชอบเอาไปขายโดยที่ไม่กลัวเขาฟ้องร้องเลยครับเขาฟ้องร้องเป็นล้านนะครับเรียนไม่คุ้มค่านะครับลิขสิทธิ์นี้เป็นลิขสิทธิ์ของหน่วยงานนะครับสทศนะ เป็นหน่วยงานจัดสอบนะใหญ่นะครับนักเรียนย้ำอีกทีนะหน่วยงานขนาดใหญ่นะครับ ภายใต้การกำกับด้วยนะครับนักเรียน ภายใต้การกำกับของรัฐบาลด้วยนะครับอย่างนั้นอย่ารอเล่นอย่าก๊อปปี้ไปขายศัพท์นี้ย้ำอีกทีครับใช้เพื่อการศึกษาเท่านั้นเขาแจกมาฟรีๆ ครูเพียงเอามาแจกนักเรียนต่อแบบฟรีๆ ครูไม่ได้เอามาขายให้ใครเลยแจกฟรีห้ามก๊อปปี้ไปจำหน่ายผิดกฎหมายลิขสิทธิ์ถูกฟ้องร้องได้ยิ่งนักเรียนเป็นข้าราชการยิ่งนักเรียนเป็น คนที่จะเป็นข้าราชการในอนาคตอย่าทำผิดกฎหมายลิขสิทธิ์ครับมันสำคัญมันละเมิดคนอื่นเข้าใจไหมครับรู้จักให้เครดิตคนอื่น รู้จักให้เกียรติคนอื่น นักเรียนเอามาจากไหน บอกเขาครูเอามาจากสทศก็เนี่ยครับ ลิขสิทธิ์ของเขา โอเคนะครับ เคลียร์เนาะ เดี๋ยวมาดูกันนิดหนึ่งครับ ดูตัวอย่างคำศัพท์กันครับนักเรียน จริงๆก็คือมีตั้งแต่ป หก ม สาม ม หก เนาะ แต่ครูให้ดูตัวอย่างแค่ป หก ก็พอแล้วกันนะครับ เดี๋ยวนักเรียนไปดูไฟล์เต็มทั้งหมดที่ใต้ comment ครูจะแปะไว้ให้เนาะ แต่ครูให้ดูตัวอย่างเล่นๆว่าเขาทำดีมากๆครับ เริ่มต้นสมมตินักเรียนดูในระดับป หก ใช่ไหมครับ นักเรียนก็จะเห็นว่าสมมติอันนี้ประถมศึกษาปีที่หก นักเรียนจะเห็นว่าเขาวิเคราะห์มาให้ดูใช่ไหมครับ วิเคราะห์มาให้ดูเรียนสังเกต จินตนาการครับ เขาก็จะบอกว่า อ๋อ หมวด C เนี่ย ตัวอักษรตัว C เนี่ยออกเยอะเห็นไหมครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ดูเล่นๆนะเนี่ย อักษรตัวอะไรอีก อักษรตัว S ใช่ไหมครับ ออก สิบสองเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยครับ นักเรียนก็จะรู้ว่า อ๋อ เขาวิเคราะห์มาให้เสร็จสรรพเลยว่าตัวไหนออกเยอะใช่ไหมครับ ให้ดูเล่นๆนักเรียน จริงๆนักเรียนก็ดูทั้งหมดก็ได้ใช่ไหมครับ แต่ครูให้ดูเล่นๆว่า เออ หมวด C ใช่ไหมครับ เรียนหมวด C หมวด S เนี่ยครับ เยอะใช่ไหมครับ และเขาก็รวมให้ดูว่ามี สองพันเก้าสิบเก้า คำของป หก ใช่ไหมครับ แต่ทั้งหมดนักเรียนรู้เนาะ ครูแจก แปด แปดพัน กว่าคำใช่ไหมครับ อันนี้ สองพัน กว่าคำเฉพาะป หก เฉยๆ หลังจากนั้นเขาก็ไล่ให้นักเรียนดูเล่นๆว่า เออ เขาวิเคราะห์ดีมากนะครับ เรียนว่าชอบออกคำไหนมากสุด นักเรียนดูครับ ข้อสอบออก noun ใช่ไหม ออกเยอะสุดเลย หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ดังนั้นคำพวกนี้เน้นออกเนาะ ให้ดูเล่นๆ คำทั่วไปครับเนี่ย มันพื้นฐานเนาะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรใช่ไหมครับ ให้ดูเล่นๆนะครับเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยรวมกันก็จะ สองพัน ใช่ไหมครับ สองพัน กว่าคำ ก็ตามนี้ครับเนี่ย ตามนี้นะ สองพันเก้าสิบเก้า คำเนาะ ก็ดูวิเคราะห์เล่น นักเรียนจะดู ดูเฉยๆ ดูขำๆก็ได้ แล้วก็จะเริ่มรู้ว่า อ้อ หมวดที่ออกข้อสอบมันก็หมวด C หมวด S อะไรอย่างเงี้ยนะ สนุกสนุกครับ ไม่มีอะไร คำ คำที่ชอบออกก็คือคำนามใช่ไหมครับ ออกบ่อยอะไรเงี้ย โห หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยครับ สำหรับเด็กป หก ก็คือพื้นฐานนั่นแหละใช่ไหมครับ ต่อมาก็มาดูเขาไล่หมวด A ให้ดูเห็นไหมครับ สมมตินักเรียนมาสักคำหนึ่งขำๆนะ หมวด A about แปลว่าประมาณใช่ไหมครับ above แปลว่าสูงเหนืออยู่ข้างบนอะไรเงี้ยครับ accident ใช่ไหมครับ อุบัติเหตุ achievement ใช่ไหมครับ ความสำเร็จอะไรเงี้ย แล้วเขาก็จะบอกเรียนเสร็จสรรพว่าอันนี้เป็นคำกริยาคำนามคำนามอะไรก็แล้วแต่ถูกไหมครับ จริงๆนักเรียนก็ดูตรงนี้ก็ได้ก็พอแล้วครับ นักเรียนดูหลักๆก็คำศัพท์คำแปลก็ได้เนาะครับ อ่านทุกวันนักเรียนไม่ต้องถึงขนาดท่องนะ ครูแนะนำคำสั้นๆ อ่านทุกวัน นักเรียนอ่านทุกวันให้ชินนะครับ วันนี้เบื่อๆหยิบศัพท์มาอ่านซิ วันนี้เบื่อๆหยิบศัพท์มาอ่านซิ อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปฟังครูติวใน conversation reading vocab กันซิ เออ นักเรียนก็จะดูแนวทางทั้งหมด ทำตามครูเถอะครับ นักเรียนจะสอบผ่านแน่นอน ไม่ว่าจะท้องถิ่นกพอีกอย่างหนึ่ง เทคนิคการแปล เทคนิคการสอบผ่าน เทคนิคการเตรียมตัวภาษาอังกฤษ ไม่ว่าจะท้องถิ่นกพครูแปะไว้ให้แล้วที่ใต้ comment ไปทำตามครูได้ โอเคไหมครับ ศัพท์แค่ส่วนหนึ่ง แต่เทคนิคทั้งหมดครูสอนไปแล้ว มองไปที่ใต้ comment แล้วกันเนาะ อ่ะให้ดูเล่นนักเรียนก็ดูหมวด A หมวด B ไล่ไปใช่ไหมครับ หมวด A หมวด B หมวด C อะไรเงี้ย โอ้โหเขามีครบเลยเห็นไหมนี่ อันนี้ก็หมวด B แล้วเห็นไหมครับ baby bag backpack bat ใช่ไหมครับแบดมินตันอะไรเงี้ยนักเรียนก็เห็นหมดเนาะเขาไล่ตั้งแต่ A ถึง Z นะครับ ดังนั้นนักเรียนก็ไปเรียนได้ ทั้งหมดก็จะมีครบครับ แปดพันหกร้อยหก คำเนาะ ตั้งแต่ป หก ม สาม และก็ม หก โอเคนะครับ ไฟล์ทั้งหมดเดี๋ยวครูแปะไว้ใต้ comment นะครับนักเรียน รวมถึงไฟล์ หนึ่งพัน กว่าคำที่ครูแจกในคราวที่แล้ว รวมกันก็จะเป็นหมื่นคำแล้ว นักเรียนไปทำตามครู รวมกับคลิปติวที่ครูแปะไว้ให้ที่ใต้ comment นักเรียนจะเตรียมตัวภาษาอังกฤษได้แน่นอนครับ อังกฤษมันเป็นอุปสรรคเราใช่ไหมครับเรียน ดับเครื่องแล้ววิ่งชนมันเลยครับ ชนแล้วเราเอาชนะมัน พอเราเอาชนะมันทั้งท้องถิ่นทั้งกพอยู่ในมือเรา นักเรียนจะได้รับราชการดังหวังแน่นอน โอเคไหมครับ ติดตามครูไว้กด subscribe ไว้เจอในโอกาสถัดไปครับเนี่ยสวัสดีครับ